ครับสำหรับพี่น้องมือใหม่หลายท่านนะครับ ว่า อาจจะสงสัยนะครับ อาจจะงงๆนะครับ ว่า เจอเครื่องรางแบบเนี้ย มีส่วนโค้งส่วนเว้าแบบ เงาเงา ลื่นๆแบบเนี้ย เราจะมีวิธีการล็อกแกนกลางยังไงนะครับ ไม่ให้หลุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เป็นไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา แนะนำแนวทางให้ได้รับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายฝุ่นทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ พอดีมีงาน เลี่ยม เครื่องรางแบบนี้นะครับ จะมาทำ แนวทางการล็อกแกนกลางนะครับ เพราะว่า เครื่องรางแบบนี้ มันจะค่อนข้างล็อกยากนะครับ เราจะตัดตามรูปแล้วก็ล็อกเหมือนเหรียญเนี่ย จะไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันจะมีความโค้งความงอเห็นไหมครับ เราจะล็อกสันไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ วิธีการของผมนะครับ ก็เป็น เอาไปเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่อยู่นะครับ ก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องสำหรับมือใหม่ด้วยกันนะครับ ส่วนมาก ปกติแล้ว เมื่อก่อนนะครับ ผมจะพยายามตัดแบบ แกนกลางแบบหนาๆเลยครับ เป็น5มิล6มิล7มิลอย่างเงี้ย ให้มัน รัด เครื่องรางเงี้ย ให้มันแบบเครื่องรางอยู่ตรงกลางเลย แต่ว่าพอล็อกไปแล้ว มันก็ไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ พอเราเลี่ยมไปแล้ว แค่เรามาตะไบแค่มาขัดนี่ก็หลุดแล้วนะครับ ผมก็เลย มาทำเป็นแบบ ใช้แกนกลางแบบ แผ่นบางนะครับ แต่เราก็ต้องคำนวณดูด้วยนะครับว่า ความหนาของเครื่องรางของเราที่จะเลี่ยมเนี่ยเท่าไหร่ อย่างนี้ประมาณ10กว่ามิลนะครับ เราต้องเผื่อความโค้งด้วยนะครับ นี่ครับ10มิล เผื่อความโค้งด้วยก็ประมาณ11มิล12มิลประมาณนี้ครับ อย่างตัวเนี้ยผมก็จะล็อก ใช้เป็นแผ่นแค่3มิลนะครับ ตัดมา เราใช้วิธี วางนะครับ วางให้อยู่ในแกนกลางที่เราออกแบบมานะครับ เราจะไม่ทำแน่นไปหรือไม่ทำแบบหลวมนะครับ ให้พอดีฟิตๆนะครับ แล้วเราก็สามารถ ยัดเครื่องรางที่เราจะเลี่ยมเนี่ย เข้าไปได้เพื่อให้มันอยู่ใน ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เนี่ยครับ เราก็จัดตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ พอเสร็จแล้ว วิธีการเลี่ยมนะครับ ผมก็จะใช้ เป็น ฝาหน้าฝาหลังนะครับ ใช้ฝาหน้าฝาหลังนะครับ ประกบแล้วก็ ให้บีบ ตัวเครื่องรางเนี่ย ทั้งสองด้านไว้นะครับ เพื่อประกบไว้ ไม่ให้ขยับ น่าจะนึกออกนะ ไม่ให้ขยับไปมาได้นะครับ แกนกลางเราไว้ล็อกเฉพาะ ตัวเครื่องรางของเรานะครับ ไม่ให้มันขยับ เดินหน้าถอยหลังได้ แต่ว่า ช่วงตรงตัวเนี้ย ตรงโค้งๆงอๆเนี่ย เราจะใช้แผ่นนะครับ แผ่นฝาหน้าฝาหลังนะครับ ประกบไว้ อย่างตัวเนี้ยครับ ตัวฝั่งนี้โผล่มาเยอะประมาณ5มิลอย่างเงี้ย ฝั่งนี้โผล่น้อย ประมาณ3มิล เราก็ต้องจัด ให้สองฝั่งนะครับ มัน balance กันนะครับ ให้สองฝั่ง balance กัน เหลื่อมกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ให้มันแบบสองฝั่งเนี่ยโผล่มาประมาณ3มิลถึง4มิลเพื่อ ฝาเราจะได้บีบไว้ได้นะครับ น่าจะเข้าใจ เดี๋ยวมาดูตอนผมเลี่ยมแล้วกันนะครับ อย่างตัวนี้บางหน่อย ผมจะใช้แค่2มิลถึง 2.5 มิลนะครับ ไว้วางตรงบล็อกตรงกลาง แค่ ล็อกไม่ให้ขยับได้แค่นั้นพอครับ นะครับ แล้วเราก็จัดองค์ประกอบนะครับ ให้สองฝั่งเนี่ย balance กันให้โผล่ออกมาเท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ทุกท่านนะครับ ผมจะเน้นที่ตรงมุมตรงนี้นะครับ ตรงหัว กับตรงท้ายนะครับ ให้บีบนิดนึงนะครับ ตรงกลางนี่ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องการแค่ ให้ล็อกไม่ให้ขยับขึ้นบน ซ้ายขวาได้ เดี๋ยวเรามากดฝานะครับ ส่วน อะไรนะ บล็อกตัวผู้ เราก็ต้องคำนวณด้วยนะครับว่า ถ้าโผล่มาแล้วเนี่ย2 มิลเนี่ย บวกฝาเป็น3 มิลเนี่ย มันจะบีบพอดีไหม อย่างเงี้ยครับผมใช้ 2.5 นะครับ ตัวแกนกลางก็ 2.5 ตัวบล็อกตัวผู้ก็ 2.5 นะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะโผล่ออกมาประมาณ3 มิลนะครับ เราจะไม่เป่าจนโป่งเยอะเกินไปนะครับ แค่เอาให้เข้ารูปนะครับ เพื่อให้หนีบได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ให้ป้องกันนะครับ ไม่ให้เครื่องรางที่ลูกค้ามาเลี่ยมนะครับ หลุดออกจากแกนหลุดออกจาก ฝาหน้าฝาหลังได้นะครับ เอาง่ายๆครับ ก็คือใช้ฝาหน้าฝาหลังนะครับ ประคองไว้แค่นั้นเอง ก็สำหรับแกนกลางนะครับ ผมจะตัดมาแค่บล็อกเดียวนะครับ แล้วก็ สลับด้านกดสลับด้านนะครับ กดฝั่งนี้ แล้วทีนี้ก็มากดฝั่งนี้นะครับ กระดาษเราก็ลอกออกนะครับ หรือ พี่น้องท่านไหนก็จะตัดมา2บล็อกก็ได้ครับ ฝั่งนี้ บล็อกหนึ่งฝั่งนี้บล็อกหนึ่งอย่างเงี้ย แต่มันจะสิ้นเปลืองแผ่นของเรานะครับ ส่วนตัวผมก็ตัดมาแค่ บล็อกละตัวนะครับ ก็กลับด้านเอานะครับ โอเค เดี๋ยวมากด ฝากันเลย ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ ก็ตัวนี้เราจะไม่ลนนะครับ แกนกลางเราจะไม่ลน เราจะเข้าแกนเย็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ให้มันเสียรูปเลยครับ ให้มันเป็น ตรงๆ เข้าเย็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ เราจัดองค์ประกอบเสร็จก็ตามนี้เลยครับ ทำความสะอาดแล้วก็ฝาหน้าฝาหลังประกบ เดินน้ำยาได้เลยนะครับ โอเค ส่วนการกดฝาผมก็จะข้ามไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมประกบฝาแล้วเลี่ยมแล้วนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็กดฝามาเรียบร้อยนะครับ เนี่ย พอเราจัดองค์ประกอบเสร็จแล้ว เราต้องมาลอง วางดูก่อนนะครับ วางดูทีนี้ลองกดดูนะครับว่า มันขยับลงไปได้ไหม ถ้าแกนกลางมันหนาเกินไปมันก็จะขยับ ขึ้นขยับลงได้นะครับ เมื่อก็ขยับไปอย่างนี้มันอาจจะคลอนได้นะครับ ถ้าแกนกลางไม่พอดี ถ้าความหนาของฝาหน้าฝาหลังไม่พอดีที่จะประคองไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ มันสามารถคลอนได้นะครับ นี่ครับ กดดู โอเคเนี่ย ชนพอดีครับ ตัวนี้น่าจะชนประมาณตรง ขอบตรงนี้นะครับ ชนพอดีเลยครับ ลองเอาอีกฝาหนึ่งประกบดู นะครับไม่คอนละ ก็ลองมาฝั่งนี้ดูนะครับ ลองกดดู นี่ก็กดไปก็ชนพอดีครับ นี่ครับ กดไม่ได้เพราะว่าตรงกลางนี้มันชนแล้วครับถ้ากด ตรงหัวมันก็จะท้ายมันก็จะเด้งขึ้นมาครับ เวลาเราเอาฝาวางปุ๊บมันจะชนตรงกลางนี้มันจะล็อกไว้พอดีนะครับ หรือถ้ามันโค้งมากๆนะครับก็ ถ้ามันโค้ง มันมีส่วนโค้งมากๆนะครับ ถ้าฝั่งนี้มันโค้ง ออกมาเยอะๆเราทำแกนให้มันฟิตนิดนึงนะครับเพื่อแค่วางตัว เครื่องรางของเราไว้นะครับ ทำให้มันฟิตแล้วก็ เราใช้ ดันแค่ฝั่งเดียวนะครับ อย่างมันโค้งมาฝั่งนี้เยอะๆเราเอารอยมาฝั่งนี้นะครับเราก็ใช้ฝาแค่ฝั่งนี้ ดันฝั่งเดียวนะครับแต่อย่าให้มันขยับมาฝั่งนี้ได้นะครับต้องให้มันแน่นอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับจัดองค์ประกอบให้พอดีแล้วก็ให้ฝาดันไว้ฝั่งเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ตามเทคนิคนะครับก็มาแนะนำแนวทาง สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเลี่ยมเลยนะครับ ว่าลองกดดูแล้วมันไม่สามารถที่จะคอน ไปด้านซ้ายด้านขวาได้แล้วนะครับ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนด้านล่าง มันคอนไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า เราล็อกตัดมาพอดีนะครับ ส่วนมากที่มันจะหลุดมาด้านข้างอย่างนี้นะครับ ว่าลองเอาฝาประกบแล้วมันชนกับตรงกลางนี่พอดีตัวนี้ก็จะชน น่าจะชนกับช่วงตรงกลางหรือตรงหูนี่แหละครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ลองเอาไป ปรับใช้กันดูนะครับสำหรับแนวทางในการ ล็อกเครื่องรางที่มีความโค้งนูนแบบนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับ ส่วนตัวผมก็ยังมือใหม่อยู่นะครับก็ เคยเจอมาแล้วครับ คือ เลี่ยมมาแล้วรอบนึงแต่ไม่ใช่ชุดนี้นะครับคือชุดก่อนหน้า พยายามใช้แกนหนาๆเพื่อ จะล็อกแกนกลางไว้แต่สุดท้ายมันก็ล็อกไม่ได้นะครับมันก็หลุดเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยมาใช้วิธีเอาฝา ประกบนะครับฝาบีบไว้นะครับเพื่อให้มัน ล็อกอยู่ไม่ขยับด้านซ้ายขวานะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ อาจจะมีความหนานิดนึง ว่าใช้แกน3มิล ฝาผมก็ต้องใช้ประมาณ3มิลนะครับเพื่อให้มันบีบ ถ้าเราใช้แบบแผ่นบางเกินไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวฝามันจะโก่งแล้วเดินน้ำยาจะไม่สนิทนะครับ เอาแบบแค่บีบพอดีนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับแนวทางในการล็อกเครื่องรางแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเลี่ยมพระเล็กๆของผมด้วยนะครับ ครับพอเลี่ยมออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ไปตัดตามทรงที่เราออกแบบไว้นะครับ จะดันอยู่ตรงกลางนี้สองฝั่งนะครับ ตัวนี้พอดี ไม่มีคอนครับไม่มีหลุดครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลองหนีบดูแล้ว นี่เห็นไหมครับ คอน เรากดฝามาทั้งสองฝั่งนะครับแล้วทีนี้ลองเอามาประกบดูนะครับว่ามันหนีบได้ทั้งสองฝั่งไหม ตัวนี้คอน ตัวนี้คอนนิดนึง ผมต้องไปลดแกนกลางครับเอาเหลือแค่ 2.5 มิลครับตัวนี้มันแกนกลาง3 มิลนะครับ ก็คำนวณมาผิดนิดนึงครับก็ไม่เป็นไร ก็ตัดแกนกลางใหม่นะครับ เพื่อให้มัน บีบกระชับได้พอดีนะครับ โอเคนะครับ ก็แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่พอดีเราก็ตัดทำใหม่แค่นั้นเองครับแกนกลางเรามีเครื่องอยู่แล้ว แค่ลดขนาดความหนาของแผ่นนะครับ เห็นไหมครับ สองอันนี้ไม่เท่ากันนะครับก็คือมัน เครื่องรางแบบเนี้ยมันมาแต่ละอันเนี้ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้แน่นปึ๊กไม่คอนเลยแต่ตัวนี้ต้องไปตัดแกนกลางใหม่นะครับโอเคครับลองไปทำกันดูนะครับผม